เอาลูกใคร
ลุงหนู
เอาเลย
หลายคน ทำค่ายน้ำอยู่ป่ะ
ก็หนูเห็นว่ามันแบบเหมือนมีเราก็คิดว่ามันแบบว่ากดแบบไม่ใช้บัตรเราก็คิดว่าเออลองกดตกลงคือกดตกลงแล้วก็สลิปออกมา
ให้มาเช็คแล้วบอกน้องแม่ไม่มีตังค์ก็มาเช็คตังค์ให้แม่หน่อยสิ
นี่พี่เอามาฝาก
ที่เห็นชัดๆก่อนโอเคเราจะได้เห็นเป็นแบงค์ นี้
ทำไมเดี๋ยว
ก็เนี่ยวันเนี้ยเพิ่งมาเช็คแม่เพราะว่าไม่คิดว่ามัน
เพิ่งจะเสร็จงานก็เลยบอกกับน้องพาแม่ไปเอาตังค์ทีแม่ไม่มีเงินใช้ เอาสมุดไปปรับให้แม่หน่อยมันทำไอ้บัตรให้แล้วอะ
ก็เลยไปปรับแล้วมันก็ดูว่ายอดเงิน
ถอนออก
ใช่วันนั้นเลยไง
มันมีวันนั้นนะ
วันนั้นให้ฟังหน่อยครับ
คือวันนั้นหนูอาจจะไปกดเงินของหนูเองแล้วพอดีมันมีคือแบบว่าเราเคยไปกดแบบว่าไม่ใช้บัตรแล้วเราก็กดตกลงคือสลิปออกคือมันก็แล้วกันแต่ทีนี้วันนั้นน่ะคือเราไปกดตกลงแล้วทีนี้เขาถามว่า ต้องการถอนยอดเงินนี้ไหมเราก็เลยถอนออกมาเพราะว่าบางทีเพื่อแบบว่าเราก็ป้องกันการที่มีคนจะมากดต่อแล้วทีนี้เรามียอดเงินออกมาเราก็เลย นึกในใจว่าเออแล้วเราจะทำไงดีวะแล้วแบบจะเก็บไว้มันก็ไม่ใช่เงินของเราแล้วทีนี้เราก็เลยว่าเออนึกในใจว่าเออเดี๋ยวเราเอามาฝากไว้ที่โรงพักแล้วกันเดี๋ยวเผื่อมีเจ้าของเขามารับไป ในนี้ก็เลยว่าหนูก็เลยเอามาฝากไว้ที่โรงพักแทน
คือบัตรมันคาตู้ไว้เหรอครับ
ใช่บัตรมันคาตู้อยู่แต่ที่หนูเคยไปกดอะบางทีแบบมันกดแบบว่ามันมีหลายกดหลายรูปแบบแบบไม่ใช้บัตรก็มีเพราะว่าหนูเคยเจอแบบกดตกลงแล้วสลิปก็ออกก็คือ แล้วกันนะ
ครับผมหลังจากที่มีคนเก็บเงินของเราได้แล้วทาง ตำรวจติดต่อไปนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าแม่ต้องการใช้เงินแม่ก็แบบทำงานมาเหนื่อยแล้วกลัวเขาไม่ได้เงินใช้ด้วยแล้วขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะคะที่เก็บเงินตรงนี้ไว้ให้แม่เพราะว่าบางทีมันก็ต้องเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ลำบากก็จะได้เงินมาก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลย